สวัสดีครับคุณครู สวัสดีครับน้องๆทุกคน ก็แบบฝึกหัดหน้าที่ 29แล้ว นะครับ ก็มีภาพใหม่ๆให้น้องเขาวิเคราะห์แล้วก็เชื่อมโยงอยู่ตลอดนะครับ หน้า 29 มี 1 ข้อ เป็นเม็ดเล็กๆกับเม็ดใหญ่ๆนั่นก็น่าจะหมายถึงบวก 1 แล้วบวกอีกเท่าไหร่ครับ 5 คำตอบเป็นเท่าไหร่ 6 เซตใส่คำตอบนะครับ อันเนี้ยถึงจะมันดูง่ายๆ แต่ว่ามันมีเสน่ห์นะ เราอาจจะเข้าใจเด็กๆเนี่ยบางทีต้องคิดมากเลยนะครับ กว่าจะตอบคำถามมันได้อ่ะมาดูโจทย์ข้อที่ 1บอกว่าอะไรครับ บวก 4 บวก 5 แล้วก็ลบ 5 ทำยังไง บวก 4 บวก 5 แล้วก็ลบ 5 เหลือคำตอบเท่าไหร่ครับ 4 เซต ข้อที่ 2 บวก 3 ลบ 1 บวก 5 บวก 3 ลบ 1 แล้วก็บวก 5 ตอบเท่าไหร่ครับ 7 เซต ต่อไปข้อที่ 3 บวก 5 บวก 4 ลบ 2 บวก 5 บวก 4 แล้วก็ลบ 2 ตอบเท่าไหร่ครับ 7 เซต ข้อที่ 4 บวก 2 บวก 5 แล้วก็บวก 1 บวก 2 บวก 5 แล้วก็บวกอีก 1 ตอบเท่าไหร่ครับ 8 เซต ต่อไปข้อที่ 5 บวก 3 บวก 1 แล้วก็บวก 5 บวก 3 บวกอีก 1 แล้วก็บวกอีก 5 ตอบเท่าไหร่ครับ 9 เซต ต่อไปข้อที่ 6 บวก 1 บวก 3 แล้วก็บวก 5 บวก 1 บวกอีก 3 แล้วก็บวกอีก 5 ตอบเท่าไหร่ครับ 9 เซต ต่อไปข้อที่ 7 บวก 2 บวก 2 แล้วก็บวก 5 บวก 2 บวกอีก 2 แล้วก็บวกอีก 5 ตอบเท่าไหร่ครับ 9 เซต ต่อไปข้อที่ 8 บวก 3 บวก 1 แล้วก็บวกอีก 5 บวก 3 บวก 1 แล้วก็บวกอีก 5 ตอบเท่าไหร่ครับ 9 เซต ข้อที่ 9 บวก 5 ลบ 5 แล้วก็บวก 3 บวก 5 ลบ 5 แล้วก็บวกอีก 3 ตอบเท่าไหร่ครับ 3 เซต ข้อสุดท้ายบวก 2 บวก 5 แล้วก็ลบ 5 บวก 2 บวก 5 แล้วก็ลบ 5 ตอบเท่าไหร่ครับ 2 เซต ไม่ยากเลยเห็นไหมครับ น้องๆทุกคน คุณครูครับถ้าน้องๆทำ10 ข้อนี้ได้แล้วถูกหมดก็ถือว่าเก่งนะ เพราะบางทีเด็กอนุบาล 1 อนุบาล 2 อาจจะใช้เวลาทำสัก4นาที 3 นาทีนี่ถือว่าเก่งนะ การทำเลข 10 ข้อใน 2-3 นาทีของเด็กอนุบาลนี่ถือว่าไม่ปกติละ ถือว่าเขาเก่งขึ้นนะครับ ถ้าปกติจะทำไม่ได้ ไม่ปกตินี่คือทำได้นะครับ ตอนเราเด็กๆเนี่ยโอ้โหเลข 10 ข้อนี่เราทำเป็น 10 นาทีนะครับ เป็น 15 นาทีจำได้เลย แต่ตอนนี้เด็กๆทำไมครับ สบายมาก อย่าลืมเรื่องการบอกโจทย์นะครับ ครูก็มีชีตบอกโจทย์ไปให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็มาฝึกฝนกันตอนที่เราไปเจอที่โรงเรียนนะครับ หรืออาจจะสอบถามนะครับ โทรถามหรือโทรถามทางไลน์หรือพิมพ์ข้อความมาในไลน์กลุ่มก็ได้ โอเคครับ สวัสดีครับ